บอลเดนมาร์กครับนะครับฟุตบอลถ้วยของประเทศเดนมาร์กที่ทำการแข่งขันอยู่นะครับผมจะให้ดูฟอร์มนะครับวันนี้เจ้าถิ่นนะครับอย่างทางด้านแรนเดอร์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมฟอร์มที่ดุดันอยู่ตอนนี้นะครับอย่างทางด้านบอนบี้นะครับคู่นี้เจอกันมานะครับบอกเลยว่าก็กินกันไม่ค่อยลงเท่าเท่าไหร่นะนะครับจากการที่เคยเจอกันมา แรนเดอร์ก็เล่นดีนะครับบอนบี้ก็สู้ตายทุกครั้งเวลาเจอกันนะครับแล้ววันนี้มันเป็นฟุตบอลถ้วยด้วยนะครับยังมองว่าเกมคู่นี้นะครับยังใส่กันเต็มที่แน่นอนนะครับวันนี้ rate จากต่างประเทศนะครับจากที่ผมได้ดูมาจากสามบริษัทนะครับ เปิดมาให้ทางด้าน บอนบี้นะครับทีมผู้มาเยือนเนี่ยบุกไปต่อครับตอนแรกที่เปิดมาปอปาตากลม แต่ตอนนี้นะครับขยับขึ้นไปแล้วนะครับที่ครึ่งช่วงตัว นะครับผมมองว่าด้วยเรนเดอร์ที่เล่นในถิ่นได้เปรียบแค่เกมในบ้านนะครับแต่วันนี้นอกบ้านและก็บวกกับฟอร์มของทางด้านบอนบี้ผมยังมองว่าด้วยศักยภาพและความกระหายในเกมนี้นะครับผมมองว่ามีมากกว่านะครับจาก rate ที่เปิดออกมาแบบนี้นะครับผมซื้อใจความอ่าความแกร่งนะครับนอกบ้านนะครับของทางด้าน ผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านบอนบี้ได้เลยนะครับใครที่ชอบบอลต่อผมมองว่าบอนบี้นี่คือคำตอบครับขอมองไปที่บอนบี้ฮะ